สำหรับวันจันทร์นี้น้องๆที่ฟาร์ม staff ที่ฟาร์มนะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำเป็นคิวของพวกบรรดาปลาสวยงามนะคะ ที่อยู่ในบ่อ โชว์บ่อปูนที่เรียงรายโชว์ให้ลูกค้าเวลาทานกาแฟชมปลานะคะ ได้ดูได้ผ่อนคลาย แน่นอนก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของทั้งน้ำและอาหาร เพื่อนๆได้ยินกันชัดไหมคะ เดี๋ยวอาจจะปิดพัดลมตัวนั้นแป๊บนึงนะบีมไม่เป็นไรพี่ปิดเอง เพื่อนๆได้ยินกันชัดไหมใครเสียงไม่ได้ยิน หรือได้ยินไม่ชัดยังไงทักทายเป็นคอมเมนต์บอกมานะคะ เดี๋ยวน้องจะคอยบอก โอเค ก็จะเป็น ถึงคิวการเปลี่ยนถ่ายน้ำของบรรดาปลาสวยงามทุกชนิดเลยที่โชว์อยู่ในฟาร์ม เรามีปลาอะไรบ้างใช่ไหมที่อยู่ในบ่ออาทิเช่นปลาเงินปลาทองนะคะ ปลาเงินปลาทอง นะคะปลาลักเล่ นะคะ ปลาคาร์ฟ คาร์ฟอะไรนะคะคาร์ฟจักรพรรดิ อันนี้ปลาบอลลูนนะคะปลาสอดอันนี้ มีหลายๆบ้านเลย อันนี้ปลาหางนกยูงนะคะบ่อนู้นเดี๋ยวค่อยเดินไปค่ะเป็นปลาหางนกยูงปลาเงินปลาทองปลาหัวสิง ก็จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยก็แน่นอนจะเปลี่ยนน้ำโดยใช้สารเสริมประสิทธิภาพน้ำซึ่งที่เราเลือกใช้ในบ่อปูนเปลือยเนี่ย เมย์จะเลือกใช้สีฟ้าเนาะเวลาถ่ายรูปแล้วคุณลูกค้ามองเห็นน้ำแล้วก็ผ่านขึ้นไปที่ฉากด้านหลังอ่ะ จะเป็นมุมที่ถ่ายรูปสุดฮอตมากสำหรับลูกค้านะคะ ชอบถ่ายกันก็จะเห็นน้ำสีฟ้าใสสวยคลิปเลยนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละครั้งเนาะเพราะว่าบ่อปูนที่เห็นนะเราไม่ได้มีการใช้ระบบกรองเลยนะคะ แล้วเราก็เน้นอยากให้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆด้วยเพื่อ ลดการสะสมของเชื้อโรคนะคะ ก็เลยจะมาสาธิตในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำในเรื่องของการคำนวณน้ำการคำนวณสารที่จะใช้ในบ่อนะคะ ถ้าปริมาตรเยอะๆจะคำนวณยังไงจะรู้ได้ไงว่ากี่ลิตรจะตวงได้ไงจะใช้สารแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเดินไปที่บ่อนู้นกันดีกว่า เพื่อนๆได้ยินกันชัดใช่ไหมจ๊ะ บีมโฟกัสไปที่บ่อไปที่ทีมงานได้เลยค่ะ โอเค โอเคก็ เริ่มแรกนะอันนี้เป็นปลานะคะที่ ทางทีมงานก็คือตักออกมาก่อนนะคะ เพื่อจะได้ทำความสะอาดบ่อให้เรียบร้อยคือบ่อนี้พอแล้วไหม น้ำพอแล้วใช่ไหมคะโอเค เนาะ เราก็จะใส่น้ำสูงประมาณ1/3ของบ่อนะคะ ทีนี้เราก็จะคำนวณก่อนว่าน้ำในบ่อเนี่ยมีปริมาตรเท่าไหร่เราจะได้ใช้สารเสริมประสิทธิภาพน้ำถูก แล้วก็ใช้ ใช้โคไตซายาป้องกันเชื้อถูกนะคะเพื่อนๆวิธีการวัดปริมาตรสี่เหลี่ยมง่ายๆใช้ได้ในเรื่องของโหลปลากัดก็ดีใช้ในการคำนวณได้หลายๆอย่าง เดี๋ยวปิดน้ำก่อนเสียงจะได้เงียบๆนะคะโอเคเพื่อนๆได้ยินชัดไหมมีใครได้ยินไม่ชัดให้บอกนะคะ โอเคอันนี้ก็เป็นน้ำจากก๊อกนะน้ำประปาที่เราเปิดจากก๊อกเลยนะคะไม่มีการพักน้ำนะ สารที่เราจะใช้ในการเตรียมน้ำก็จะมี2ตัวนะคะคือตัวบลูทานิกนะคะแล้วก็โคไตไซด์2ตัวนี้จะจบเรื่องน้ำนะคะตัวนี้เป็นทานินสกัดทำหน้าที่ปรับค่าน้ำนะคะ สลายคลอรีนปรับค่าน้ำนะคะควบคุมเรื่อง pH ไม่ให้เหวี่ยงเร็วต่อวันนะคะแล้วก็ทำให้ปลาปรับตัวได้ดีกระตุ้นในเรื่องของการกินการผสมพันธุ์นะคะหลายๆอย่างเลยนะคะคุณสมบัติมัน ทีนี้เราจะมาคำนวณปริมาตรน้ำที่อยู่ในบ่อง่ายๆนะคะก็วัดกว้างคูณยาวคูณความสูงของน้ำที่ใส่นะคะน้ำที่ใส่นะไม่ใช่ความสูงของบ่อเราก็จะรู้ว่าน้ำที่อยู่ในนี้กี่ลิตร เดี๋ยวเราวัดกันเลยเนาะ ปึ๊บวัดหน่วยเป็นเซนมานะจ๊ะเนี่ย บ่อนี้นะคะ70เซนนะอีกด้านหนึ่งนะคะ70เซน อันนี้ก็ประมาณ 80-90 เซนโดยประมาณเดี๋ยวนะคะ85 เซนโดยประมาณนะคะ70คูณ85ได้2ด้านแล้วนะแล้วก็ความสูงของน้ำที่ใส่เข้าไปในบ่อค่ะ พี่ให้ดูพี่วัดได้อยู่ที่ประมาณ หน่วยเป็นเซนนะ เนี่ยเราสูงประมาณ25เซนนะคะ เราก็จับ3ด้านคูณกันง่ายๆเลยนะคะ วิธีการคำนวณเดี๋ยวจะคูณให้ดูเลย ปึ๊บ เมื่อกี้70เซนหน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันให้หมดนะคะ คูณ85คูณความสูงของน้ำที่ใส่ไม่ใช่ความสูงของบ่อนะคะ25ได้เท่านี้นะเสร็จแล้วเอามาหาร 1,000 ก็ได้เป็นจำนวนลิตรแปลว่าน้ำในบ่อนี้อยู่ที่148ลิตรนั่นเองนะคะทีนี้สำหรับปลาสวยงามอื่นๆทุกชนิดเนี่ย อัตราการใช้เนาะก็คือ1 ซีซีต่อน้ำ3ลิตรนะคะดังนั้นเนี่ยตีซับปริมาตรน้ำในนี้มัน150ลิตรแล้วกันนะคะเมื่อกี้คำนวณได้148อ่ะ150ลิตรก็เอาไปหาร3เพราะฉะนั้นเราจะใส่บลูทานิกในบ่อนี้อยู่ที่50 ซีซีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความสูงของน้ำขึ้นอยู่กับปริมาตรน้ำนะวิธีคำนวณแค่นี้เลยนะคะ ส่วนเจ้าตัวป้องกันเชื้อหรือโคไตไซด์ที่หลายๆคนใช้กับปลากัด ตลอดสม่ำเสมอพอมาใช้กับปลาสวยงามจะบอกว่า อัตราการใช้ลดลงอย่างมากนะคะจะมีบอกเลยว่าอัตราป้องกันสำหรับปลาหางนกยูงและปลาอื่นๆป้องกัน1 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรเท่านั้นเมื่อกี้เราคำนวณน้ำในบ่อเนาะ ได้150 ลิตร หาร 10 นะคะ อัตราป้องกันใส่ไปแค่ 15 ซีซีเท่านั้นค่ะนะคะดังนั้นใส่สารได้เลย โอเคเดี๋ยวน้องดิวใส่ ตัวนี้นะคะ ประมาณ 50 ซีซี syringe เราก็จะมี อุปกรณ์ไปให้ใส่ไปเลยค่ะ ตามที่เคยใส่ ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ขอรับออเดอร์ LINE MAN เมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะบราวนี่ โอเค บอกพี่แอมให้คิดว่าบราวนี่4 ชิ้น ลูกค้าสั่ง ค่ะ LINE MAN LINE MAN โอเค อ่ะ ต่อเลยค่ะ เมื่อกี้ใส่บลูทนิก บลูทนิกนะคะ เรียบร้อย ต่อมาโคไตไซเราจะใส่แค่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 15 ซีซีนะคะ syringe หนึ่งมัน 5 ซีซีก็ใส่ไป 3 ครั้ง ก็จะใส่ในอัตราป้องกันทุกครั้ง จบแค่นี้ละจ้ะ หลังจากนั้นการทำงานของมันใช่ไหมจ๊ะ การทำงานของมันทำไมรู้ไหมก็คือ เมื่อ โมเลกุลของบลูทนิกไปเจอปุ๊บสัมผัสกับโมเลกุลของแทนคลอรีน คลอรีนก็จะสลายทันทีโดยวิธีการตามธรรมชาติเอากระชอนคนนิดนึงให้โมเลกุลมันเจอกันหน่อยนะคะ พอเจอกันคลอรีนมันจะสลายจริงๆ ในขั้นตอนนี้เนี่ย ให้คุณสามารถเอาน้ำยาทดสอบคลอรีนจะทดสอบกี่ร้อยกี่พันรอบ ก็สลายทันทีนะคะ ดังนั้นทุกอย่างที่พูดนะคะ ทดสอบได้ด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์ ซึ่งสินค้าทั้งหมดเมย์ไม่ได้พัฒนาเอง เราไม่มีความสามารถขนาดนั้น แต่เราใช้ผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาทั้งหมด 5 ด้าน ด้านประมง คุณภาพน้ำ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสัตวศาสตร์ ด้านโภชนาศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้น 5 ด้านก็ให้ความร่วมมือในการพัฒนาออกมากลายเป็น product ที่ดีและตอบโจทย์การเลี้ยงจริง ๆ นะ จะบอกว่า มีที่นี่ที่เดียวแล้วเราเป็นตัวแทน มีตัวแทนทั่ว ตอนนี้หลายประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย อินโด สิงคโปร์มี 2 ที่ อเมริกามี 3 รัฐนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ปลาตามได้เลย สิ่งที่ควรระวังและไม่ควรทำคือ ห้ามนะคะ ให้อาหารปลา แล้วรีบมาเปลี่ยนน้ำ หรือ เปลี่ยนน้ำแล้วไปให้อาหารปลาทันทีเนี่ยเปลี่ยนน้ำเสร็จโรยอาหารเลย หรือว่าคนที่ซื้อปลามาจาก แหล่งซื้อปลาใหม่ๆมาถึงโอ้โหเห็นปลามันเหนื่อยมันเพลียแน่เลยนะคะ เอาปลาลงบ่อปุ๊บ รีบให้อาหารเดี๋ยวกลัวมันหิวตายยกบ่อทันทีนะอันนี้คือจะบอกว่าเป็นเคสที่เจอทุกวันแล้วก็ คนมือใหม่ส่วนใหญ่จะไม่รู้ด้วยแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เหตุผลที่ไม่ให้ทำแบบนี้นะคะ2กิจกรรมนะให้มันพักกันห่างประมาณ 4-6 ชั่วโมงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าปลาเวลามันเคลื่อนไหวหรือมันเดินทางก็ดีหรือเนี่ยจับยกไปยกมาก็ดีสิ่งแรกที่ไม่ทำงานคือระบบลำไส้ พอลำไส้เขาหยุดทำงานปุ๊บเมื่อเขาลงในน้ำใหม่แล้วเราไปให้อาหารทันทีสิ่งที่เกิดขึ้นคือน็อกออฟหรือว่าอ้วกนะคะหรือบางตัวก็คือน็อกตายไอ้สิ่งที่น็อกตายคือคุณทำ2กิจกรรมนี้ติดต่อกันนะคะแต่สำหรับเรื่องของตัววูนทนิกกับคลอรีนนั้นไม่มีปัญหาเพราะว่ามากกว่าพันฟาร์มมากกว่าพันรายลูกค้านะคะที่นำไปใช้แล้วมันผ่านการทดสอบสินค้าเรา ขายมาหลายปีแล้วนะคะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ค่ะอาจจะเป็นเรื่องของปลาของคุณลูกค้าที่มีการติดเชื้ออยู่แล้วมีการป่วยอยู่แล้วอันนั้นน่ะ ให้เช็คอาการปลาตัวนี้ไม่ใช่ยารักษาบางคนซื้อไปนึกว่าเป็นยารักษาไม่ใช่ถ้าปลาป่วยให้แจ้งจะมีตัวยาสำหรับรักษาทั้งภายนอกภายในอีกทีหนึ่งนั่นคือปลาคุณถึงจะหายนะคะโอเคประมาณนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ น้องๆก็เปลี่ยนต่อได้เลยค่ะโอเค ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มา Live สดแล้วก็มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนี่ย ว่าจะเอาปลากัด half moon ครีบยาว ด้วยแล้วหนึ่งนะอันนี้มือใหม่จะชอบมากแล้วที่สำคัญเป็นปลาหูช้างหรือหูใหญ่ด้วยแล้วเป็นหางยาวด้วยเดี๋ยวมาโชว์กันเดี๋ยวมาดูว่า สีสันจะหลากหลายเป็นยังไงอะไรบ้างแล้วที่สำคัญอยากจะบอกว่าราคาไม่แรงนะคะมาที่นี่โปรโมชั่น ยังมีเหมือนเดิมโปรโมชั่นปลาซื้อ3แถม1ตัวแถมไม่เกิน500โปรโมชั่นที่2คือซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้ครบ 1,500 ใช่ไหมจำไม่ได้ ได้ปลาฟรี1ตัวมูลค่าไม่เกิน300บาทซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้ครบ 2,500 ได้ปลามูลค่าไม่เกิน500บาท1ตัวซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้ ครบ 3,500 บาทได้ปลามูลค่าไม่เกิน750บาท1ตัวหรือจะซื้อเบเกอรี่เครื่องดื่มหรือทุกสิ่งทุกอย่างโหล หรือปลาหรือใดๆก็ได้ครบ 1,500 บาทไปจับฉลากเลยลุ้นรับปลาว่าจะได้ปลาประเภทไหนนะคะจะบอกว่าโปรโมชั่นมีมากมายถึง31มกรานี้ มาได้นะจ๊ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราขอลาไปก่อนนะเราพรุ่งนี้พบกันใหม่เดี๋ยวจะเอาปลากัดหูช้างที่เป็นครีบยาวนะคะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันจะได้มาเลือกกันว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะขอบคุณมากอย่าลืมเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามเอาไว้สำหรับ YouTube Channel นะจ๊ะ เดี๋ยวเผื่อจะมีกิจกรรมดีๆนะคะแจกปลานะคะ เรื่องที่2คือ Application ให้ดาวน์โหลดนะคะทั้งระบบ iOS และ Android หมายความว่า ดาวน์โหลดพิมพ์ว่า Golden Betta นะคะก็ จะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง2ระบบแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ add Line ไว้ ID Line ใส่ at sign นำหน้าแล้วพิมพ์ Golden Betta นะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ